ព្រំដែនកម្ពុជាវៀតណាមនៅស្រុកពញាក្រែកអ្នកដែលធ្លាប់តាមដានរឿងផែនទីព្រំដែនអីដឹងហើយគឺនៅត្បូងឃ្មុំយើងនេះគឺបាត់ដីច្រើនមែនទែន។
អ្នកស្រីទៅទទួលសំណងហ្នឹងក្នុងអាធុងបាវហ្នឹងគេនិយាយអីខ្លះអ្នកស្រី?
ចាគេហៅខ្ញុំថ្ងៃមិញហ្នឹងគឺយកសម្បត្តិមក។
โจรสยามขโมยวัฒนธรรม ในขณะที่เวียดนามขโมยดินแดน นี่เป็นคำพูดของชาวกัมพูชาที่พูดติดปากกันมาอย่างยาวนาน ท่านผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ากัมพูชามักจะเคลมวัฒนธรรมไทยมาตลอดนะครับแบบไม่จบไม่สิ้นสักที ในขณะที่พวกเขากำลังเคลมวัฒนธรรมไทย ชาวเวียดนามก็กำลังกลืนกินดินแดนของพวกเขาเข้าไปเรื่อยๆ ซึ่งเรื่องดินแดนนั้นทั้งกัมพูชาและเวียดนามมีปัญหากันมานานแล้ว เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับมีชาวบ้านตามพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดบองขมุม ได้สูญเสียพื้นที่ทำการเกษตรที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกเขาให้แก่เวียดนามนะครับ ปัญหาเหล่านี้มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แม้ว่าชาวบ้านจะพยายามพากันร้องเรียน แต่พวกเขาก็ถูกปิดปากเงียบ และไม่กล้าพูดเรื่องนี้ เพราะกลัวว่าทางเจ้าหน้าที่จะจับไปขังและลงโทษล่าสุดนะครับสื่อของกัมพูชาอย่างกัมโบเดียซันทีวีได้รายงานเรื่องนี้อีกครั้ง โดยมีการพาดหัวข่าวผ่านเพจ Facebook ว่า โจรที่เลวร้ายที่สุด เวียดนามยังคงพยายามปักหลักเขตแดนแบบนี้ต่อไป อนาคตกัมพูชาจะกลายเป็นชนกลุ่มน้อยในบ้านเกิดได้หรือไม่ โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวได้ถ่ายทำโดยพระรูปหนึ่งนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเสียดินแดนของเขมรตามแนวชายแดน และแสดงให้เห็นว่าเวียดนามกำลังค่อยๆขยับเขตแดนเข้ามาเรื่อยๆ ในพื้นที่ของกัมพูชานะครับ นอกจากนี้แล้วทางสื่อยังตั้งคำถามว่า นี่คือยุทธศาสตร์การสูญเสียดินแดนโดยผู้นำของเขมรหรือไม่ จากคลิปวิดีโอดังกล่าวที่ชาวกัมพูชาต้องเสียดินแดนที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษสร้างความเจ็บช้ำใจ โดยที่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย มีชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นประมาณ 1,000 กว่าคอมเมนต์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้แสดงความคิดเห็นไปในแนวทางตัดพ้อ และโทษรัฐบาลที่ไม่เหลียวแลพวกเขา บางคนถึงขั้นบอกว่าจบแล้วประเทศเขมร ถ้าความเป็นผู้นำแบบนี้คงไม่เหลือแผ่นดินแล้ว และยังมีชาวเวียดนามนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วย โดยเขาบอกว่ากัมพูชาโกหกและบิดเบือนความจริง เป็นวิธีการร้องเรียนความไม่รู้ที่ไม่มีมูลความจริง เกี่ยวกับดินแดนของประเทศ เขมรป่าเถื่อนไม่มีกฎหมาย มีแต่โกหกหลอกลวง ความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดูนะครับ โดยชาวกัมพูชาคนแรกได้แสดงความคิดเห็นว่า เพื่อปกป้องดินแดนประเทศของเรา เฉพาะชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนเท่านั้นที่สามารถปกป้องได้ มิฉะนั้นดินแดนจะสูญเสียไปทีละเล็กทีละน้อย เพราะประชาชนมักจะถูกล้ำพรมแดนเข้าไปในดินแดนกัมพูชา ชาวกัมพูชาคนถัดมาได้กล่าวว่า 1. ทุกวันนี้กัมพูชาไม่มีที่ทำงาน ต่อสู้เพื่อแผ่นดินและชาติเหมือนพม่า 2. เขมรวันนี้ไม่มีผู้นำแบบยูเครน มีแต่ผู้นำขี้ขลาดและเสแสร้ง มรดกของชาติยุคอังกอร์จะมีประโยชน์อะไร หากเวียดนามสังหารชาวกัมพูชาอย่างมีประสิทธิภาพผ่านผู้นำจอมปลอมคนนี้ ส่วนชาวกัมพูชาคนถัดมาบอกว่า การล่วงละเมิดแบบค่อยเป็นค่อยไปของชาวเวียดนาม แสดงให้เห็นว่ากลุ่มชาติพันธุ์ไม่กลัวการล่วงละเมิดภายใต้ข้ออ้างว่าผู้นำกัมพูชาไม่มีสมอง จากนั้นชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับได้แสดงความคิดเห็นว่า กัมพูชาของฉันวีรบุรุษรุ่นก่อน พยายามปกป้องดูแล แต่ถูกผู้นำยุคนี้ทำลาย ชาวกัมพูชาคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นตัดพ้อถึงเรื่องนี้ว่า มันจบแล้วถ้าเขมรเป็นแบบนี้ ต่อไปมันคงจบจริงๆ เช่นเดียวกับคนถัดมานะครับกล่าวว่า จบแล้วประเทศเขมร ถ้าความเป็นผู้นำเป็นแบบนี้คงไม่เหลือแผ่นดิน คนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันว่า ขอบคุณสันติภาพจริงๆ ขอบคุณมากๆ ที่เวลาคนประท้วงต้องติดคุก นั่นแหละคือปัญหา ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ถ้าพวกเราทุกคนร่วมมือกันสร้างรั้วกั้นระหว่างกัมพูชาและเวียดนาม ฉันไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหน บางทีเราอาจจะทิ้งแผ่นดินไว้ให้คนรุ่นหลังก็ได้ ชาวกัมพูชาคนถัดมาได้ตั้งคำถามว่าทำไมชาวกัมพูชามักจะกลัวเวียดนาม ชาวเวียดนามมีความทะเยอทะยานที่จะได้ดินแดนกัมพูชาสำหรับลูกหลาน ผู้นำกัมพูชาต้องการอะไร ส่วนคนถัดมาบอกว่า สิ้นแผ่นดินเขมร ดังน้ำแข็งละลาย เพราะโจรเวียดนามมีอุบายสารพัด ชาวกัมพูชาคนถัดมาได้เข้ามาตั้งคำถามในแนวประชดประชันว่าจำนวนที่ดินบนแผนที่เดิม แต่ที่ดินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำไมที่ดินเดินเองเป็น หรือมีคนขโมยชายแดน ความคิดเห็นคนถัดมานะครับเป็นชาวไทยได้เข้ามาบอกว่า แผ่นดินของกัมพูชาอย่าไปโง่ให้เวียดนาม ช่วยดูแลต่อต้านเอาไว้ ไม่งั้นเวียดนามมันจะเอาไปหมด คนถัดมาครับ สัตว์ประหลาดเวียดนามตัวนี้ไม่ละทิ้งความทะเยอทะยานที่จะปล้นแผ่นดินเขมร คนถัดมาบอกว่า อยากถามว่าทำไมฝรั่งเศสถึงมีสิทธิ์ตัดดินแดนกัมพูชาให้กับเวียดนามแบบนี้ ผมว่าไม่ยุติธรรมเลย ที่ทำให้เด็กกัมพูชาต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ ชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับได้แสดงความคิดเห็นแบบตัดพ้อว่า ถ้าพูดถึงเรื่องชายแดนกูโคตรเจ็บแต่ไม่กล้าพูด เพราะกลัวติดคุก ส่วนชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับ มึงเก่งมากไม่ได้โง่ เหมือนแม่ผู้นำเขมรเลย โง่ ชาวกัมพูชาคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันนะครับ โดยเขาบอกว่าขอบคุณความสงบสุขที่ไม่ได้ปกป้องผืนดินที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ แต่กลับรวมแผ่นดินให้เป็นที่เลื่องลือ ชาวกัมพูชาคนถัดมาบอกว่าไม่ใช่จากเวียดนาม แต่มาจากรัฐบาลของเราซึ่งช่วยให้พวกเขาได้เข้ามาเรื่อยๆ ส่วนชาวกัมพูชาคนถัดมากล่าวว่า ถ้าผู้นำรักชาติเหมือนยูเครน เราจะเป็นอิสระที่จะตายเพื่อชาติ ยูเครนมีสงครามปกป้องแผ่นดิน แล้วความสงบสุขของเราล่ะ คนถัดมาครับบอกว่า ถ้าเราไม่รู้จะควบคุมยังไง ก็ปล่อยมันไป ฉันพูดอะไรไม่ออก ฉันเจ็บปวด คนถัดมาได้ตั้งคำถามว่า ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ผมขอถามตรงๆว่า นายกรัฐมนตรีฮุนเซน อนุมัติหรือโอนหรือไม่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวียดนามบุกอาณาเขตของกัมพูชาตลอดไป ส่วนความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า พวกนายอย่าทำให้นายกโกรธ ถ้าไม่ใช่เพราะนายก นายคงไม่เหลือใคร เพราะพวกเขาจะถูกเขมรแดงฆ่าตาย ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า น่าเศร้าที่ผู้นำชั่วร้าย ไม่สนใจชาวกัมพูชา ควรสร้างรั้วหินหรือรั้วลวดหนามตามแนวชายแดน เพื่อป้องกันการสูญเสียเพิ่มเติม ความคิดเห็นคนถัดมาเป็นชาวเวียดนามนะครับได้คอมเมนต์เป็นภาษาเขมร ซึ่งเขาบอกว่าคนเขมรอกตัญญูโง่เขลามักเป็นสุนัขกินเนื้อที่เลวร้ายที่สุด แล้วอะไรล่ะ ที่พิสูจน์ว่าเวียดนามใต้เป็นดินแดนของคุณ นอกจากเรื่องโกหกและบิดเบือน การให้ข่าวตามแนวชายแดนกับเรา เป็นวิธีการของคุณในการเรียกร้องความไม่รู้ที่ไม่มีมูลความจริง เกี่ยวกับดินแดนของประเทศ เขมรป่าเถื่อนไม่มีกฎหมาย มีแต่โกหกหลอกลวง เกลียดเขมรขยะ แค่ทาสฝรั่งเศส แต่อยากบุกเวียดนาม จากนั้นชาวเวียดนามคนถัดมานะครับ ได้บอกว่าบ้าไปแล้ว ภาพลวงตาจบลงแล้ว ด่าทางออนไลน์ทั้งวัน เรียกร้องแผ่นดินทางออนไลน์ ฉันเบื่อเพื่อนบ้านที่ส่งเสียงดัง ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวกัมพูชาเขาบอกว่า เวียดนามไม่มีดินแดน ยึดดินแดนลาว ดินแดนเขมรไปเป็นของตัวเอง และเขมรบางส่วนก็ยังใช้ที่ดินเหล่านั้นอยู่ ส่วนชาวกัมพูชาคนถัดมาบอกว่า ไม่ต้องกลัว กัมพูชาจะมีวันทำลายล้างเวียดนามให้ย่อยยับ ตราบใดที่กัมพูชามีจิตวิญญาณเดียวกับญี่ปุ่นและอิสราเอล และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเป็นชาวกัมพูชาได้บอกว่า เวียดนามไม่ได้น่ากลัว วันนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเผ่าพันธุ์เขมรสายเลือดเขมรที่ปกป้องเวียดนาม เหมือนสมัยที่เวียดนามเคยลุกรานแผ่นดินเขมรกัมพูชา และทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนเท่านั้นของชาวกัมพูชา และชาวเวียดนามนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย การรับรู้ข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่ง อย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมอง ลองไตร่ตรองอีกครั้ง และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ